ไม่มีหรอกครับอยู่ข้างล่าง
เอ๊ะ
You have dropped the defuser. Down to one friendly.
30 วิ
มีตัวนะ ตัวสอง
เฮ้ย
15 seconds left.
อะ
เฮ้ยเฮ้ย
มา
เฮีย
Op 4 neutralized.
เฮียเอ็ด
Mission successful.
เชียร์ลังทองเชีย
ลังทอง
เชีย ได้ไงวะ
โอ้โห
15สเดทเอ้ย
ไม่เก็บหมด
เดือแซมวิเชอร์โอ้ my god เลยเฮียโอ้ my god ดิ
เนี่ย
เชียได้ไงวะ อีเหี้ย
แล้วไม่มี
กูไม่ได้
เอ็ด
ใครหันมา
ตกใจแล้วกูขำ <laughs> กูขำไอ้สัตว์
ไม่มีใครหันมามองไม่มีใครหันมามองเลยกูงงไม่มีใครหันมามองเลย
ได้ไงวะ ว้าวดิเฮีย ว้าว
ได้ไง
เชียได้ไงวะ
ไอ้ช้างพอแล้วไอ้เหี้ยพอแล้ว
เชี่ย โคตรปลอมอี
แม่งปลอมจัดเลย
ได้ไงวะเออ ชิแม่ง เชี่ย
มึงกด
จะเป็นได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมือสั่นอยู่เฮียโอ้ย
มึงกด
ชวนกูก่อนชวนกูก่อนจะกดชวนกู
สั่นเอ้ย
ชวนไม่ได้
ก่อน
โคตรปลอมเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยช้างแม่งไม่กดเลยดิ
เชี่ยโอ้ my god โอ้ยเฮีย เชี่ย
แล้วไม่มีใครมองแม่งสักคนกูไม่เข้าใจ
ใครจะไปคิด เออ ไอ้เฮียใครจะไปคิดวะ
คนมีดวง
สัตว์
เออ
เฮ้ย
โอ้ว้าวสัตว์
จบวันนี้ก็ไปทำบุญกันนะจบวันนี้ก็ไปทำบุญกันนะเออ
พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว
เชี่ยหมดแล้วหมดแล้วบุญกู
ไอ้เหี้ย